บ่าวไทโส้สวัสดีครับโอ้โหตาผมทำไมขึ้นสูงขนาดนั้น
ว่าจะมือก่อนเลย
บ่าวไทโส้สวัสดีครับคุณตาผมปีนป่าย เอฟ ซี
ไม่ได้ใช้เงินห้าร้อยนะเว้ยอย่าขึ้นสูงนะ
<laughs> เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเอามะละกอสุกลงนะ เอฟ ซี ตอนนี้ นะครับผม เอฟ ซี ถึงเปล่า คุณตาผมให้หัวนั้น เอฟ ซี โอ้ใกล้เบอร์ เนาะ
เอาไปรับ
อันนี้ครับผมนี่คุณตาขึ้นเอามะละกอสุกนะ เอฟ ซี เฮิมเฮิมไม่สุกเฮิมเฮิม นะครับผม นี่นะครับผม
ให้ตาขึ้นต้นบ่
เออโอ้ยตาเรา
แข็งแรง
แข็งแรงอยู่นะครับผมเจ็ดสิบจะไหวนะครับผมเจ็ดสิบยังยังยังเจียว
หกสิบเท่าไรแล้วตาเนี่ย
อ่าได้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  อ่า
หกสิบแปดแล้ว
เจ็ดสิบแล้วขึ้น
ตาหกสิบแปดแล้วขึ้น มุงสบาย
ถ้าตกนี่จบเลย <laughs> อย่าระวังระวังคุณตาเออ เนี่ยเอามะละกอสุกนะครับมาลงนะครับผม
ตาหกสิบแปดแล้ว
ไหนๆมาเอามะละกอสุกเปล่า
ไปได้อาชูวัดเหรอ
เออวัดเออโอเคไปในนี่เลย
นี่เซ็งนี่เลยอะไรเซ็งนั่นก็โจรนะ
เอามะละกอสุกโอ้ยแกขึ้นแล้ว มะละกอสุก
ตาแล้วเอาบูเส้นเลยละ
เดี๋ยวนี่คือเอามะละกอสุกเอาเข้าวัดนะครับเนาะ
ยก งานงานบุญงานบุญ
โอ้ นึกว่าจะเอาลงมากิน
งานบุญวัด
เดี๋ยวจะเอาเข้าวัดนะครับผมก็มารวมมารวมมา ตุ้มมาโฮมกันอยู่ในวัดนะครับผม
ทำบุญวัด
ใครหิวใครก็รับประทานนะครับ เอฟ ซี แต่คุณตามผมมีห่วงเหลือเกินตรงนี้ เออ
เฮ้ย
เออ เออเดี๋ยวจะติ้งติ้งอ่ากิ่งกิ่งนุนนี่ครับผมมันมันละโอ
ด่าเส้นเลยนะ
เออนะครับ
ว่านี่เดี๋ยว
เอาเอามักดิบดิเขาตำเผื่อเขาตำด้วยนะ
เออไปโตก็ยังไง
ลงมามาเอาเอาไม้ซอยก็ได้
เราเมื่อยเยอะแล้ว
เออเอาเอา
เมื่อยเยอะเมื่อยเยอะ
มันอุดไม่อยาก
เอาไม้เดี๋ยว อันนี้ก็จะเอาเข้าวัดนะ เอฟ ซี นะก็
คนเล็กคนน้อย
เออนะครับก็ตุ้มโฮมกันเนาะ
อืมคนเล็กคนน้อย
เตรียมงานวันเตรียมงานสงกรานต์นะครับผม ปีนี้เห็นว่าจัดใหญ่นะครับ ปีนี้เพราะว่าทางรัฐบาลก็ประกาศบอกว่า
เลี้ยง
ไฟเขียวนะครับผม
เลี้ยงเลี้ยง
ไฟเขียวงานสงกรานต์นะครับผมหลังจากที่
ว่าว่า ว่า
เรานะผมไม่ได้เล่นสงกรานต์มาหลายปีเนื่องจากโควิดนะครับ เอฟ ซี ปีนี้ก็ไฟเขียวนะครับผม ก็ขอให้สนุกอย่างเต็มที่นะครับผม แล้วก็ขอให้เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนุกนะครับ
ปั๊มปั๊ม
เป็นวันปีใหม่ไทยนะครับผม อันนี้คือจะเอาเข้าวัดนะ
จ้า
วัดเอาเขาวัด
เอาเข้าวัดนะครับผม
เขาทำบุญ
ครับไปตุ้มโฮมกัน อ่าคนใครมีอะไรก็เอาลงรวมกันที่วัดนะครับเป็นศูนย์รวมจิตใจนะครับ เอฟ ซี อ่าเอ้ยใครน่ะ
แฮ่แฮ่แฮ่ดูตัวตึงมาแล้ว
ตัวตึง
ตัวตึงมาแล้ว
ตัวตึงนะ เอฟ ซี โอเคครับทีนี้ก็เอามะละกอนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่นะครับคลิปสั้นๆนะครับผม ยังไงก็ปีใหม่แล้วก็ขอให้ กลับอยู่กับครอบครัวครับมีให้มีความสุขนะครับผม อ่าวันที่สิบสามครับสิบสามเป็นวันอ่าผู้สูงอายุแห่งชาตินะครับ เอฟ ซี ก็ รดน้ำดำหัวนะครับผม แล้วก็วันที่สิบสี่ก็เป็นวันครอบครัวสิบห้าก็วันอ่าเปลี่ยนศักราชนะครับแต่ปีนี้เห็นว่า อ่าเปลี่ยนศักราชวันที่สิบหกนะครับผม อ่าเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ อืมสิบสองนาทีกับอีก ยี่สิบสี่ วินาทีจะเปลี่ยนศักราชใหม่นะครับผมตาม เอ่อ เอ่อความเชื่อของไทยแต่ก่อนครับผมคือทวน ปีใหม่ไทยนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากแค่นี้นะครับผมรอคุณอกุไดสวัสดีครับ